เขาแต่แนวแท่นบอกมูเขาแล้วอะไรคะ
อีหยัง นี่อร่อยมาก
โอเค แค่ร้อน
เป็นรักแค่รถมาหนา
โคตรพ่ออีหยังอีก
ไอ้ตามแม่
มาหนาค่ะนางเอกปันปันรักแค่รถค่ะ
นางเอกบอกให้คอยตำมา
ก็เห็ดหนังสั่น
เมื่อเฮ็ดจังไหนอยู่อยู่กับมาบอกให้ตำนะตำเอาตำเอาซะเนาะ
ไอ้เข็มต่ำ
จำเอาจำจำเด้อแรก
อีหยังอีกกันนี่ก็ได้
เอาแรกๆเอาแรกๆเอาแรก
มันอยากเล่นน้ำเขาเนาะ
แล้วทำไมทำไมไอ้ต้องทำท่าแบบนั้นวะ
สวัสดีคนดู ร้อยสี่คนค่ะ
ไอ้มากเนาะ
ไอ้มัน
ๆคงโกเฮ็ดหยังก็ว่าระวังผมเด้อ
ทำไมอ่ะ
กำลังที่โพงามเนาะโอ้ยบ่ว่าหรอก
โอ้ย ไอ้พี่เฮ็ดคักเนาะกูอันใดก็เอ่ย
แหลกอยู่เด้เพราะพี่เข็มตำมันแหลกอ่ะ แต่เราตำไม่แหลก
เอ็น
เขินเขินเขิน
เกิดเออได้อยู่
เขินด้วยว่ายันมันส่งใส่ตา
เอาเดี๋ยวก็กัดปากว่าหาตำบักพริกซื่อ
ก็ตากูจะเนาะ
เอาไอ้เข็มได้โอกาสโชว์ skill แล้วตำแหลกๆให้ผู้หญิงไหลใจละลายกันไป
โอ้ ย
เลย
ๆว้ายว้ายติดเหลียง
ยีเปิดเลยยีเปิดเลย
กล่องสั่นเลยทีเดียว
ว้า เสียบซะเนาะ
ดาวหวานเปิดขึ้น เปิดแบบนี้
ยีเปิดเลยเปิดเลยยี
เอาไป
โอ้ยไม่ได้ช็อตเด็ดเลยว่ะ
ไหนเด้อ
ลงฉีบก่อน
สวัสดีหนึ่งร้อยสิบสองท่านครับตอนการวันพระเอกเกม
ว่าคือเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอะ
อืม
ไล่โซนออน
นี่จะเปิดนมมึงหนึ่งนี่เขาเลยสุด
สวัสดีจ้าน้องดาวหวานป่าสวัสดีค่ะ
สร้างแล้ว เปิดนุ่มมันบ่ติดเหลืองดอกคันเปิดก้นน่ะติดแท้
แหลกแหลก
เมื่อ
ว่า
อยู่
กะสิกะสิติดเลี้ยงตัว
น้องจีนแหลกอยู่
ไอ้ตำ
พ่อมันจะเข้าตาเด้อ
ไอ้ตำไปไอ้กันแนมหน้านะนอกไปน้ำบ่เหลือให้เฮ็ดจังได
กัดปากกัดปาก
ไม่ยังดอกกัดปากว่ะ
เฮ็ดเด้
มันส่งใจตก
มันโกงในปาก
เออเออ
เอาเอากล้องเจ้าของขึ้นมาถ่ายแม่มันได้สามคลิปเลยเนี่ยนี่
โอ้ทาตำไหม เออ พูดดิ
เออถ่ายให้อ้ายพร้อมถ่ายให้เจ้าของน้ำเอออย่าพลาด
โอ้ยเหรอ ผ่านเลยผ่าน
เอ
เดี๋ยวไอ้แกเสียไหมนะ
อ น้องว่าอยากน้องมาได้คลิป
อืมมาดี
ทำอะไรคะ
อุ้ยลามันถือ
ตัดสมกัน
มันโป่งย่านมันถือตีนไหมย่านตีนน้องแสบ
ได้แล้วน่ะ
ฮะ
ได้แล้วค่ะ
เนี่ย
ฮะ
ได้อะไรอ่ะ
ไปบอกคนอื่นทำไม
เนี่ย เออ
อะไร
ได้ไม่ได้ก็เงียบๆเก็บไว้ในใจนั่นแหละ
เออเออ
เก็บไว้สิ
เออแล้ว
มันนี้งานงานเราเนี้ยยกเลิกค่ะพี่น้องพระเอกเข็มก็เลยมาปั่นป่วนป่วนฟัน
ไม่ใช่เข็ม
ข่อย
ค่ะ
ไม่ใช่เข็มเราก็บ่ปล่อยผ่าน
กำลังข่อยกำลัง
มันยกเลิกทำไม
เลยเด้เนาะเราก็เอาทุกเม็ดเราก็เก็บทุกเม็ด
ไม่วันที่หกเลื่อนไปเป็นวันที่หกตุลาเพราะว่าไปเอ่อ
อืม
ไปรีดชุดจ้างดีว่างหันนี่
แต่
เออ
กำลังเสียบน้ำสาผมไม่สะเด้
เอ
อืม
อเส้นผมเตี๋ยบัดนี้
เสร็จไม่แล้ว
เออ
ข่อยกำลังขึ้นยากอยู่พี่น้อง
กำลังแจกกางเกงในนะเลยบ่ได้ใส่เลยบ่
คืออยากอีหยัง
สิแก่ให้หยังเก่งในบ่ใจเทื่อ
โอ้ยเนาะ
อุ้ย
กำลังคิดยากว่าอัน เพราะว่าหมอเขาบ่ให้เซ็ตผมแหมหมอก็ยังไม่ให้ทำอะไรเกี่ยวกับตัวผมนี่ไปรถแห่มื้อแรกนี่ต้องเซ็ตผมนี่นี่ตัว
อืม
คันบ่เซ็ตผมนี่ก็สิพี่น้อง FC ก็สิว่าทำไมหัวล้านจังเลยก็สิว่า
เนี่ย
สุดท้ายก็ได้มาตามบอกให้ค่ะพี่น้องจ้า
เนี่ย
งานยกเลิก
งานยกเลิกค่ะผม
ให้ตัวมาถามหมูก่อนอยู่บ่ขึ้นหนาแล้ว
พอหรือยังคะ
พอแล้วค่ะ
เอ้ย
อารมณ์ติดต่อนะพี่น้องข้างใน
เอาอีกไหมนี่
เอ้ย
ตอก
ไปแตกคักแล้ว
เอาอะไร
น่ะตอกย้ำๆไงพี่ชอบตอกย้ำ
เฮ้ย
โอ้ยแต่ละดอกมันเกิดกันมาแล้วพ่อใจไร
หนาเป็นได้ยัง
เอาไปของกันยังเอา
เอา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 ลืมเอาสากออกครับ
โอ้
เรียไปจังหน่อยเพราะเป็นพี่พี่
สวัสดีแล้วค่ะสวัสดีครับพ่อกับพ่อกับเสียเยอะครับหายดีแล้วค่ะพ่อ
เออ ได้อยู่
ก่อนนะพญายเข็มมันกระอันญาติกระอัน
เอ้เขาว่าวัน ว่าบอกเก่งบันได
เอาไว้ใจนี่
ไว้หันละจ้าสิตามต่ออยู่ไว้หันละ
เขาจะรับไปเรื่อยค่ะ
พวกจะจีหัวไม่ละอายมาก
แต่บางทีซื้อๆแปดนาทีพอดีไหมเอา
พร้อมแล้วค่ะพี่ปันพร้อมแล้ว